WYTHTV นี่ไงสร้างแล้วเข้ามาแล้ว เลิกเลยแล้วเหรอเอาทุ่มนึงแล้วไวจังเลย สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ ไม่กล้าเหรอ ทำไมอ่ะ คุณเอกเขาเล่นอารัมนะครับ หมดแล้ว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  <laughs> จ่าไล่ พูดจะไม่ดังเลยอะเคี้ยวฝาหร่ายเด็กแบบโคตรเสียงดังเลยอะ จริงๆ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ใหม่เนี่ย มันเป็นไม้ดูดเสียง สาหร่ายอะ ไม้นี้ไว้สำหรับฟังเสียงสาหร่าย เลือกไปเลยครับเลือกไปก่อนเลย ตู้เลนครับ เลือกไปเลย carry นะฝั่งนู้นเขาเปิด carry มาแล้ว อันนี้มาคุณเอกเขาชวนนะครับเขาชวนหลายรอบแล้วแต่ชวนตอนผม stream ก็เลยไม่ค่อยได้มากับเขานะ รอบนี้ก็ มาชวนเขามาหน่อย คิดถึงอันแน่ ตูเลน กาเลน โอ้ยไหวเหรอ ตูเลน ปิกาจูฉันเลือกนาย นะครับ เราเน้นไปปะทะเลยนะ วิ่งปล่อยปิกาจูแล้วเราก็วิ่งออกเลยนะครับ เมื่อกี้ใจอยากจะเอาไอ้นี่เลยนะอยากจะเอามาเกก้า มาเล่นกับอาเรนท่าไหนนะ มันยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรออาเรน อาเรนโลมเหรอ
10 seconds remaining.
อาเรนป่าเหรอ อาเรนไหน ลุก อาเรนโลม อาเรนโลมนะครับ หมีดาร์กนะ นี่ โจ๊กอะโอ้ย skin สวยนะมิโกะนี่สีหวานแหววเลยนะ โอ้โหดูเลยแต่ละคนนี้ skin ของผมอะไรวะเนี่ย อันนี้เขาโตเขาสวยแล้วไงผมยังผักเปียอยู่เลยป.3 เพลงอะไร ไปครับโซโซ่ <coughs> เอ้ยแต่ผมเห็นคุณเอกเขาขึ้นคอนไปแล้วไม่ใช่เหรอขึ้นหรือยัง เหมือนเห็นแวบๆนะ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
รอโทนเกิดนะครับนาทีที่7นะ เกิดแน่นอนนะครับ ไปครับ จะมาทำอะไรเหรอยาก5-6อ่ะเกมเนี้ยมาดิ เฮ้ย นี่ก็เปิดจอยทุกรอบเลยครับ <laughs> ใจเย็นๆเข้าไปทันใช่ไหมล่ะ <coughs> ถ้าจอย5แพ้ผมก็เปิด3ครับ เห็นป่ะคุณผู้ชมอันนี้ เดี๋ยวผมชวน เมื่อกี้ <coughs> จะเปิดต่อนะแต่นี่นะ พอดีคุณเอกนาครับ เข้ามาชวนก่อนนะครับ เอาใครสักคนไหมเอาใครสักคนไหม เฮ้ย ยังไม่มีอันติเลยนะครับ หาอันติกัน โป๊ะเข้าไป ปิกาจู ฉันเลือกนาย ช่วยเองนะครับ โบ๊ะเข้าไป โบ๊ะเข้าไป ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปโบ๊ะเข้าไป ปิกาจูต่อยไปต่อยไปลูกต่อยไปลูก มาเลย เราได้ยืนเชียร์มวยอยู่ข้างๆเลย ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> สั่งปิกาจูไปลุยอย่างเดียวนะผมอะ เราก็ยืนอยู่ข้างๆนะ ไปใกล้ตูเลนไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวโดนจรวดนะครับ เดี๋ยวครับทำมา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 ทันเปล่า ขังไม่ทันนะครับ ผมเคลียร์กลางแป๊บนะผมเคลียร์กลางแป๊บนะ ไหวไหมไหวกันไหมกำลังไปครับกำลังไปกำลังไปกำลังไป ไปแล้วไปแล้ว ตาย มาเด็ เดี๋ยวต้องสลับนะครับสลับนะสลับนะ โจต้องไปบ่นนะครับโจเขารู้ใช่ไหมนะ บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย มาเด้ เอาเปล่า สั่งปิกาจูไปต่อย เกือบแล้ว กลางครับกลาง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  กลาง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  อะไรกับปิกาจูเหรอเนี่ย ตายดิ ลุงผมขอยืมตังค์สัก20หน่อยผมก็ไม่มี กำลังไปครับ ตัวเลนนะตัวเลนไปครับตัวเลนไป ผมมีขังนะผมมีขังนะ มาเด้โอ้โหมันแดบออกได้อ่ะ เมื่อกี้ แล้วว่าผมนี่โคตรเป๊ะเลยนะ ลงมาปุ๊บเราก็โดดทับเลยละ มันแดบออก ทำอะไรกดล้างเหรอ แบบนี้ก็จูตีป้อม ตีป้อมอีกลูก มานี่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 มา เราไปครับไปครับไปมาล่างไปล่าง ตูเลนก็ต้องไปล่างอ่ะอุ้ย เขาอยู่ล่างสี่เลยนะเขาอยู่ล่างสี่เลยนะ ระวังนะครับเขาอยู่ล่างสี่เลยนะครับไม่ไหวถอยเข้าป้อมมาก่อนเลยนะ ผมตีกลางก่อนนะครับตีกลางกับทวงก่อนนะ ไปครับผมยาวๆแล้วนะผมยาวๆแล้วนะ ผมยาวๆแล้วนะ เขาปล่อยป้อมก็ปล่อยเขานะครับ เหมือนมันแดบได้อีกแล้วอะเอ้ยสวยเนี่ย โอ้ยป้อมตีป้อมตีอ้า เป็นไง เนี่ยละเมตีป้อม ตัดเลือดก่อนตัดเลือดก่อน เดี๋ยวลูกเริ่มแรงเดี๋ยวเขาดูดเลือดหนาแล้ว เฮ้ยมาทำอะไรคุณเอกเขียวโอ้ยเนย ปิกาจูไปลูก ไปโดนคลิปตัวโน้ตตีไป สองที่แตะ หนีอยู่บนนะครับหนีอยู่บนนะ ฝากดูกลางหน่อยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะมาอีกชุดหนึ่งอะ โอ้โหขาดไปแล้วขาดไปแล้วสวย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  เราตายเพื่อนเรายังอยู่นะยืนตบหมีปับปับปับเลยนะ <laughs> 218นะครับ ตาย คุณเอกเขาเล่นอารัมนี่ ผมเล่นกันมานานนะคุณเอกเขาเล่นเข้มมากเลยนะครับสำหรับอารัมคุณเอกเขานะลงคลิปไปหลายรอบแล้วนะคลิปอารัมของคุณเอกเนี่ย อารัมของเอกนานนะ ผมก็เรียกคุณเอกคุณเอกมาตลอดนะเล่นเกมมาด้วยกันนะไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ เมื่อก่อนจะชอบเล่นกันด้วยกันตอนดึกๆนะเดี๋ยวนี้มา stream ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะตอนกลางคืนนะ มี dark อยู่นะไม่รู้โทรเขายังไงนะครับ คุณเอกระวังนะครับ เขาวิ่งมากลางนะอยู่ใกล้ๆกับอารัมเลยนะ <coughs> ผมอยู่โซนนี้ หมีอยู่บนนะ หมีก็หมี มาแจ๊บไปฝั่งนี้ ทำไมมันขังไม่ได้ สวย เอาเทลได้อยู่เอาเทลได้อยู่ อ้ายหมดตีไปดิ ไปครับไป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  double kill double kill มีอีกไหม อย่าไปชนะเลยเดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นมาค้าหรอกโจ๊กเกอร์ เขาเกิดอยู่นะ ตีให้ทันเลยตีให้ไวเลยโจ๊กเกอร์เร็วเดี๋ยวเขาลุกมาจากหลุมแล้วแล้ว เกิดมาแล้ว ก็รอ ulti ไปอยู่ ปิกาจูฉันเลือกนาย เอาดาวคืน เมื่อกี้เราเจอเมกกับเจอ โนไม่ดีไง offlane นะครับ <coughs> พาคุณ ไฮบิดมาเก็บดาวคืนกับปิกาจูนะเขาเล่นดีนะครับเนี่ยมาเล่น offlane ผมมาเล่น mage เนี่ย แตกต่างจากเกมเมื่อกี้แบบ วิบวับวิบวับเลยนะ <coughs> 418นะครับ คุณเอกโอ้419นะ ได้ตัดเลือดไปนะครับ ตู้เล่นนะ ปิกาจูดิ <coughs> ได้ฮะ ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณเอกด้วยนะครับแหมมาเล่นเกมด้วยกัน ชวนเล่นนะนี่คุณเอกก็ชวนเล่นนะ ยีน่าเป็นไฮบริดนะครับ สุดยอด